สวัสดีครับวันนี้พบกับช่องเจเจมเคี้ยวแล้วกลืนแล้วนะครับผม วันนี้ก็เป็นวันลอยกระทงนะครับผม วันนี้ผมก็ไม่มีพลุนะฮะ ผมก็จะมา ยิงปืนลงน้ำนะครับ ทุกคนอย่าไปบอกตำรวจนะครับ วันลอยกระทงต้องจุดพลุใช่ไหมฮะ นี่ครับ นี่ครับ ปืนผมเก่าไหมครับ เดี๋ยวเรามาฟังกันอีกสัก แปดเม็ดนะครับ เดี๋ยวผมบรรจุกระสุนกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยครับ กระสุนก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ วงแดงๆฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม ถ้าใครไม่กดไลค์กดแชร์นะ ใครไม่กดไลค์กดแชร์ก็จะโดนแบบนี้นะ